ชาวบ้านพากันออกไปปักเบ็ดปลากดช่วงน้ำหลากทำขายทำเมนูสุดฮิตต้อนรับหน้าฝนค่ะ ช่วงฤดูฝนแบบนี้นะคะ ก็มีน้ำไหลหลากลงสู่เขื่อนลำแชะอำเภอคอนบุรีมาอย่างต่อเนื่อง ชาวบ้านมาบกราดที่อยู่บริเวณริมเขื่อน ก็พากันออกไปหาปลาเนื้อดีอย่างปลากด ตามแหล่งน้ำธรรมชาติเหนือเขื่อนลำแชะขึ้นไป ซึ่งบริเวณนั้นชาวบ้านบอกว่าจะเป็นทางน้ำไหลที่ออกมาจากป่าลงสู่เขื่อน จึงทำให้เป็นจุดที่เหมาะสำหรับการล่าปลากด ที่ชอบหากินบริเวณน้ำไหล โดยเฉพาะช่วงน้ำใหม่หรือน้ำแดง แต่อย่างไรก็ตามค่ะในช่วงนี้ ทางกรมประมงประกาศห้ามไม่ให้ใช้อุปกรณ์บางชนิดทำการประมงในช่วงฤดูการวางไข่ ชาวบ้านจึงทำได้แค่การใช้เบ็ดปักเพื่อดักจับปลากดเหล่านี้เท่านั้น หนึ่งในนั้นค่ะก็คือนายคำพาสงกระโทกอายุ 51 ปี ที่ออกไปหาปักเบ็ดล่าปลากดได้เปิดเผยถึงวิธีการหาปลากดในช่วงนี้ ว่าเขาจะใช้เฉพาะเบ็ดเดี่ยวเท่านั้น เพราะทางประมงห้ามใช้เบ็ดราว หรืออุปกรณ์ดักจับปลาอื่นๆ เพื่อเปิดโอกาสให้ปลาได้ไปวางไข่ในช่วงฤดูน้ำหลาก อย่างตัวเองก็จะใช้เบ็ดคันเดียวเกาะเหยื่อที่หาได้ในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นลูกอ๊อดไส้เดือน รวมไปถึงเหยื่อหอย ซึ่งก็เป็นที่ชื่นชอบของปลากดแถบนี้ ตนจะออกตระเวนปักริมตลิ่งในช่วงที่พอจะมีน้ำไหลผ่านหรือช่วงแก่งหิน ซึ่งจะเป็นจุดที่ปลากดชอบออกหากิน ส่วนใหญ่จะไปวางเบ็ดในช่วงหัวค่ำถึงประมาณ 3 ทุ่ม เพราะเป็นช่วงที่ปลากดจะออกหากินคึกคักเป็นพิเศษ จึงทำให้ปลาในช่วงนี้ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นปลากดเหลือง ส่วนจะได้มากได้น้อย ก็แล้วแต่ความชำนาญในการหาทำเลการวางเบ็ด แต่ละวันสามารถสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านไม่น้อยทีเดียว เพราะราคาปลากดค่อนข้างสูง กิโลกรัมละประมาณ 150 ถึง 180 บาท บางคนโชคดีก็อาจจะได้มากกว่า 10 กิโลกรัมต่อวันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งปลากดนั้นเป็นปลาเนื้อดี เนื้อนุ่ม ทำให้เป็นที่นิยมอย่างมากตามท้องตลาด ส่วนเมนูที่ทำก็มักจะนำไปทำเป็นต้มยำ ใส่ใบมะขามอ่อน หรือใส่หน่อไม้ดอง เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่หน่อไม้พากันงอกชุกชุม ชาวบ้านก็มักจะทำมาเป็นหน่อไม้ดองเพื่อที่จะถนอมอาหารเก็บกินตลอดทั้งปี แล้วก็อีกเมนูพิเศษที่ทำกันเป็นประจำเลยก็คือ ปลากดผัดฉ่าที่ยังไงยังไงคอปลากดทุกคนก็ต้องลิ้มลองสักครั้งในช่วงฤดูฝนนี้ค่ะ